ทริปเที่ยวกรุงเทพ2 วันเกือบล่มแล้ว ถ้าไม่ได้คนไทยช่วยเอาไว้ เมื่อนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษ ตั้งใจที่จะมาเที่ยวกรุงเทพเป็นเวลา 2 วัน ด้วยการพาลูกสาวของเขามาเที่ยวด้วย ซึ่งการมาเที่ยวกรุงเทพ2 วันในครั้งนี้ เขาก็ตั้งใจจะมาเที่ยวให้เต็มที่ พาลูกสาวมาพักผ่อน ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ แต่ว่าก็เจอกับเหตุการณ์ที่อาจจะผิดหวังอยู่บ้าง และอาจจะรู้สึกไม่ดีกับคนขับรถตุกๆ ที่คอยชักชวนให้พวกเขาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งเขาก็รู้ดีว่าตุกๆ ของเมืองไทยนั้นมีชื่อเสียงมาก และทริปเที่ยว 2 วันของสองพ่อลูกคู่นี้ ก็มีทั้งผิดหวังและสมหวังปะปนกันไป ก็ไปดูกันนะคะ ว่าการมาเที่ยวกรุงเทพใน 2 วันในครั้งนี้ พวกเขาจะเจอกับเหตุการณ์อะไรบ้างนะคะ ซึ่งทีแรกนะคะ พวกเขาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา 3 คนพ่อแม่ลูก แต่ว่านะคะ เขาก็มีโครงการที่จะพาลูกสาวมาเที่ยวที่กรุงเทพ2คน และให้ภรรยาของเขาอยู่รอที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยช่องของพวกเขามีชื่อว่า Smith on Tour นะคะสำหรับผู้ชายมีชื่อว่าโจ ส่วนลูกสาวของเขามีชื่อว่าทิลลี่นะคะ ทิลลี่ เธอก็มีหน้าตาค่อนข้างสวยคมอย่างมากเลยทีเดียว แล้ววันที่พวกเขาจะมา ภรรยาของโจก็ได้บอกนะคะว่า วันนี้เป็นวันพิเศษวันหนึ่งที่พวกเขาจะแยกจากกัน ซึ่งภรรยาของโจได้บอกอีกนะคะ ว่าเขาจะรออยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็จะเข้าโปรแกรมเข้าค่ายปฏิบัติธรรม ซึ่งภรรยาของโจนี้ เธอไม่ได้ไปเล่นๆนะคะ จะไปศึกษาและจะไปค้นคว้าอย่างแท้จริง รวมถึงหลักการทำงานของหลักคำสอนต่างๆ และไปดูว่าพระภิกษุทำอะไร วิธีที่พวกเขาจะค้นพบการตรัสรู้ได้ พวกเขาทำอย่างไรกัน ซึ่งภรรยาของโจก็ยอมรับนะคะ ว่าเธอได้คิดที่จะมาทำเรื่องนี้มานานแล้ว ก็คือการศึกษาเรื่องศาสนาพุทธ ธรรมวินัยนั่นเอง ซึ่งต้องบอกนะคะว่าสำหรับชาวต่างชาติที่มาศึกษาเรื่องศาสนาพุทธ หรือพระธรรมวินัยนั้นหายากมากจริง ๆ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอชื่นชมเธอไว้ด้วยนะคะ และต่อมาโจและทิลลี่นะคะ ก็ได้มาอธิบายว่าพวกเขาจะเดินทางไปกรุงเทพอย่างไร ซึ่งทั้งสองคนนะคะ ก็จะใช้รถยนต์ขับจากเชียงใหม่เข้าสู่กรุงเทพมหานครนั่นเอง โจได้บอกนะคะว่าจะใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมงกว่าๆที่จะไปถึงกรุงเทพ หลังจากนั้นโจและลูกสาวก็ได้ออกเดินทางในทันที ซึ่งหลังจากที่ขับมาได้สักพักนะคะ โจก็ได้เห็นวิวทิวทัศน์สองข้างทาง เรียกได้ว่ามีภูเขา มีป่าไม้ สวยงามเป็นอย่างมาก วิวของประเทศไทยนี้ก็ไม่ได้ด้อยกว่าประเทศอื่นเลยนะคะ และหลังจากที่เขาขับรถมาถึงจังหวัดนครสวรรค์แล้ว โจได้บอกว่าตอนนี้เขาเห็นสถานที่สำคัญที่หนึ่งนะคะ ซึ่งมันสวยงามเป็นอย่างมาก แต่เขาก็เรียกไม่ถูกสำหรับสถานที่ที่โจบอกนั้น ก็คือเขาหน่อเขาแก้ว อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเขาหินปูนที่ตั้งสูงตระหง่านอยู่อย่างสูงชันนะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามเป็นอย่างมาก ซึ่งถ้าเพื่อนๆเคยไปเที่ยวมาแล้ว ก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ หลังจากนั้นโจและทิลลี่นะคะ ได้มาเติมพลังนะคะ ด้วยการหาของกินในเซเว่น โดยช่วงที่โจเดินอยู่นั้น เขาก็ได้ชื่นชมถนนของเมืองไทยนะคะ ว่าสร้างได้มาตรฐานดีจริง ๆ โดยเขาบอกว่าการขับรถตอนนี้สนุกมากจริง ๆ สนุกตลอดทาง ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า ถนนของไทยนั้นเรียบทำให้การขับรถในเมืองไทยนั้นสะดวกสบายเป็นอย่างยิ่ง และหลังจากนั้นนะคะ เขาก็ได้มาถึงกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่โจถ่ายให้ดูก็คือการจราจรที่ติดและขัด มันแตกต่างจากในต่างจังหวัดอย่างสิ้นเชิงนะคะ ในกรุงเทพนั้นก็มีรถติดอย่างมากมาย และในที่สุดทั้งสองคนก็ได้ไปถึงที่พักโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะออกเดินทางสำรวจกรุงเทพในวันต่อไปนะคะ แล้ววันต่อมานะคะ ทั้งโจและทิลลี่ได้ไปใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะของไทย โดยโจได้บอกนะคะว่า ทีแรกเขาจะเอารถขับไปเที่ยว แต่ว่าสถานที่จอดรถนั้นมันก็แพงมาก ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะใช้ระบบขนส่งสาธารณะของไทยแทน แล้วโจกับลูกสาวก็จะไปเที่ยวพระบรมมหาราชวังนะคะ ซึ่งก็จะไปลงที่สถานีสนามชัย โจได้บอกว่าค่าโดยสารประมาณ 45 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งรถไฟฟ้าใต้ดินขบวนนี้นะคะ ก็เป็นขบวนแบบว่าต้องยืน ไม่ค่อยมีเก้าอี้ให้คนนั่งสักเท่าไหร่ และหลังจากที่โจได้ออกมาจากรถไฟฟ้า โจก็บอกว่า โอ้ ตอนนี้ผมปวดขาเป็นอย่างมาก เพราะรถไฟฟ้าขบวนนี้มันไม่มีที่นั่งเลย ต้องยืนมาตลอดทางจนถึงสถานีนี้
และทั้งสองคนนะคะ ก็ได้ไปเที่ยวพระบรมมหาราชวังในทันที โดยโจได้บอกนะคะ ว่าสำหรับค่าเข้าชมนั้นก็จะอยู่ประมาณคนละ 300 บาท ราคาค่อนข้างแพงนิดหน่อย ถ้าคิดเป็นเงินยูโร แล้วก็ตกประมาณ 7 ยูโรนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้เดินสำรวจภายในพระบรมมหาราชวังนะคะ ดูโจก็จะรู้สึกทึ่งกับการก่อสร้างอันวิจิตรการตาของศิลปะไทยเป็นอย่างมากนะคะ หลังจากนั้นโจได้เข้ามาชมพระนอนที่มีชื่อเสียงอันโด่งดังนะคะ โจได้บอกว่า โอ้ เรามาเจอแล้ว พระพุทธรูปองค์นี้สวยงามเป็นอย่างมาก แต่แล้วหลังจากที่โจและทิลลี่ได้ออกมาข้างนอกนะคะ เขาก็ได้เล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับรถตุกๆ ซึ่งโจได้บอกนะคะ ว่าตอนที่เขาออกมาจากรถไฟฟ้าใต้ดินนั้น ก็มีคนขับรถตุกๆ เข้ามาหาเขาทันที และได้บอกกับโจว่า พระบรมมหาราชวังปิดหมดแล้วในตอนนี้ และเขาควรจะไปนั่งรถตุกๆ เพื่อชมบรรยากาศของกรุงเทพแทน แต่โจได้บอกว่าเขารู้มาก่อนแล้วว่า ถ้าหากเรามาเที่ยวที่พระบรมมหาราชวัง จะมีรถตุกๆ มาชวนเราไปขับรถนั่งเที่ยวรอบกรุงเทพอย่างแน่นอน โจยังบอกอีกนะคะว่า รถตุกๆ โกหกพวกเราเต็มๆ ว่าพระบรมมหาราชวังปิดอยู่ แต่จริงๆ แล้ว พระบรมมหาราชวังไม่ได้ปิดแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งโจได้บอกนะคะ ว่าถ้าหากพวกคุณมาเที่ยวที่นี่ ก็ไม่ต้องไปฟังพวกรถตุกๆ ให้มากนะคะ ต่อมาโจและทิลลี่ก็ได้ไปเที่ยวที่ห้างไอคอนสยามนะคะ ด้วยการนั่งเรือไปนะคะ โจได้บอกว่าค่าเรือนั้นมันถูกมากๆ แถมบรรยากาศยังดีอีกด้วย จากนั้นทั้งสองคนก็รู้สึกทึ่งกับห้างนี้เป็นอย่างมาก ดูหรูหราสุดๆ ไปเลย และต่อมาพวกเขาก็จะไปเที่ยวต่อนะคะ ซึ่งสถานที่ที่จะไปก็คือตึกมหานครนั่นเอง ก็จะขึ้นไปชั้นบนสุด เพื่อได้ชมวิวบรรยากาศของกรุงเทพแบบ 360 องศา และตอนที่อยู่บนสถานีรถไฟฟ้า BTS โจได้บอกนะคะ ว่าเราตื่นเต้นมากที่จะได้ใช้ระบบขนส่งสาธารณะของไทย ซึ่งช่วงนี้เองโจก็ได้บอกถึงความใหญ่โตอลังการ และทันสมัยของกรุงเทพนะคะ ว่ากรุงเทพนั้นมันสุดยอดเลยจริง ๆ มันใหญ่โตมาก แต่ว่าเขาก็ไม่อยากอยู่ที่นี่ เขาชอบอยู่เชียงใหม่มากกว่า ซึ่งดูแล้วโจน่าจะชอบแบบเมืองที่ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่าน ไม่ค่อยแออัดสักเท่าไหร่ ในกรุงเทพนั้นจะใช้ชีวิตแบบรีบเร่งนั่นเองนะคะ ต่อมาโจก็ได้ขึ้นไปบนจุดสูงสุดของตึกมหานครนะคะ ก็จะเป็นจุดที่ให้นักท่องเที่ยว ชมบรรยากาศของกรุงเทพได้แบบเต็มที่ โจยังบอกอีกว่า วันนี้เราจะมาดูพระอาทิตย์ตกดินที่กรุงเทพมหานครกัน มันน่าจะสวยงามเป็นอย่างมาก แต่พอถึงด้านบนสุดของตึกนะคะ ลูกสาวของโจได้บอกว่า ตอนนี้เหงื่อของฉันออกเต็มตัวเลย เพราะว่าฉันเป็นคนไม่ค่อยชอบความสูง แต่เมื่อผ่านไปสักพัก ลูกสาวของโจก็ปรับตัวได้นะคะ แล้วก็ชอบบรรยากาศด้านบนนี้อย่างมาก แต่ว่าทริปดูพระอาทิตย์ตกดินของโจคงจะผิดหวังสักหน่อยนะคะ เพราะว่าโจได้ชี้ให้ดูก้อนเมฆขนาดใหญ่ที่กำลังลอยมาทางที่พวกเขาอยู่ ดังนั้นพนักงานที่อยู่ด้านบนจึงได้บอกว่า ตอนนี้ไม่สามารถอยู่ด้านบนได้แล้ว และให้นักท่องเที่ยวลงไปด้านล่าง เพราะว่าฝนกำลังจะตกลงมานั่นเอง ซึ่งโจเองก็รู้สึกผิดหวังเล็กน้อยนะคะ ที่ทริปการดูพระอาทิตย์ตกดินของโจและลูกสาวในวันนี้ คงจะได้ชม เพราะมีเมฆและฝนกำลังจะตกลงมานั่นเองนะคะ แต่แม้ว่าจะผิดหวังนะคะ พวกเขาทั้งสองคนก็ยังได้ไปเที่ยวห้องเลเซอร์ 3D ดูพวกเขาจะชอบสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างมาก เพราะว่ามันดูล้ำสมัย มีแสงสีสันสวยงามเป็นอย่างมากนั่นเองนะคะ ซึ่งแต่ละห้องนะคะ ก็จะเป็นแสงสีแบบเลเซอร์ ยิงไปตามอาคาร ตามผนัง ตามตึกต่างๆ ดูแล้วจะเป็นในรูปแบบ3มิติ ดูแล้วก็สวยงามไปอีกแบบเลยทีเดียว และหลังจากทั้งสองคนเที่ยวเสร็จแล้วนะคะ พวกเขาก็จะกลับไปยังโรงแรม ซึ่งเหตุการณ์ต่อไปนี้นะคะ ก็สร้างความประทับใจให้กับโจเป็นอย่างมาก โดยตอนที่โจกำลังจะกลับไปยังโรงแรมนะคะ เขาก็ได้มารอเรือ แต่โจได้บอกขึ้นมานะคะว่า ตอนนี้เขาทำผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง เพราะเขาจำเวลาเรือเที่ยวสุดท้ายผิดไป เราก็ไม่ได้วิ่งแต่อย่างใด ซึ่งเรื่องนี้เองพวกเขาก็เริ่มกังวลขึ้นมาในทันที แต่ว่าคนไทยที่ประจำอยู่ตรงท่าเรือนั้นนะคะ ก็ได้ช่วยเหลืออย่างเต็มที่ โดยโจและพนักงานก็ได้สนทนากันอยู่พักหนึ่ง หลังจากนั้นโจก็ได้เดินออกมา และได้ชูของบางอย่างขึ้นมา แล้วบอกว่าพนักงานที่นี่ช่วยเหลือผมอย่างเต็มที่
ซึ่งสิ่งที่โจโชว์ให้ดูนั้นก็คือกระดาษโน้ตที่เขียนด้วยลายมือภาษาไทย ที่พนักงานคนไทยได้เขียนให้กับโจ เพื่อเอาไปยื่นให้กับพนักงาน หากคุยกันไม่เข้าใจ เพื่อที่จะสื่อสารว่าเขาจะไปขึ้นรถไฟฟ้า MRT นั่นเอง ซึ่งในโน้ตนั้นก็ได้เขียนเป็นภาษาไทยว่า ผมต้องไปรถไฟฟ้าใต้ดิน รบกวนไปส่งที่ MRT ราชดำริ อันนี้ก็เป็นโน้ตที่พนักงานคนไทยที่อยู่ตรงท่าเรือได้เขียนไว้ให้กับโจนะคะ เพื่อที่โจจะได้เอาไปยื่นให้กับพนักงาน หากคนเหล่านั้นไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ โน้ตนี้ก็จะสื่อแทนความหมายว่าเขาต้องการไปที่ไหนนั่นเองนะคะ โจก็รู้สึกซึ้งกับน้ำใจของคนไทยเป็นอย่างมากนะคะ ซึ่งสำหรับพนักงานที่ได้เขียนโน้ตขอความช่วยเหลือให้กับโจนั้น ก็จะเป็นพนักงานประจำท่าเรือ แต่แอดเองไม่แน่ใจว่าเป็นท่าเรือไหนนะคะ ถ้าใครทราบก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เพราะว่าพนักงานคนไทยก็ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้เป็นอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว และโจได้บอกว่าเขาจะลองพาลูกสาวนั่งรถตุกๆ เพื่อไปยังโรงแรม คงจะตื่นเต้นน่าดู และเขาพอรู้ราคาค่ารถไปที่โรงแรมแล้ว ประมาณ 230 บาท แต่จะลองสอบถามราคากับตุกๆ หากโอเคก็จะได้นั่งกัน แต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ได้มาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าเขาได้ไปสอบถามรถตุกๆ เพื่อจะไปส่งยังโรงแรมแล้ว ซึ่งรถตุกๆ ได้บอกว่าค่ารถอยู่ที่ 800 บาท ราคามาสูงเลยทีเดียว แม้เขาจะบอกว่าราคาที่นั่งรถแกร็บเพียงแค่ 200-300 บาทเท่านั้นเอง แต่รถตุกๆ เหล่านั้นก็ไม่ได้ลดราคาให้แต่อย่างใด เขาก็รู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก ที่รถตุกๆ เหล่านั้นเรียกราคาสูงมากจริง ๆ โจได้เล่าต่อว่าเขาเองได้บอกกับรถตุกๆ ไปว่า 300 บาทได้ไหม แต่รถตุกๆ ก็ยังยืนยันราคาเดิม และไม่ไปส่งพวกเขาแต่อย่างใดนะคะ แล้ววันที่ 2 ทั้งโจและทิวลี่ได้ออกเดินทางสำรวจกรุงเทพต่อนะคะ โดยตอนที่เขานั่งอยู่บนรถไฟฟ้า โจก็ได้บอกว่า เมื่อวานเราอาจจะผิดหวังหลายครั้งอยู่เหมือนกัน แต่วันนี้เราก็จะทำให้ดีที่สุด ซึ่งวันนี้เองนะคะ โจก็จะพาลูกสาวของเขาไปเที่ยวสวนน้ำในห้างชื่อดังแห่งหนึ่งนั่นเองนะคะ ซึ่งพอมาถึงด้านล่างนะคะ พวกเขาก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะว่าสวนน้ำแห่งนี้มันอยู่ชั้นบนของห้างสรรพสินค้า มันก็ดูแปลกตาเป็นอย่างมาก ซึ่งดูแล้วทิลลี่ เธอก็จะดูรู้สึกตื่นเต้นไปไม่น้อยกว่าโจเลยทีเดียว ที่จะได้เล่นน้ำกัน แต่ทริปเล่นน้ำของพวกเขาก็เกือบล่มอีกแล้วนะคะ ซึ่งตอนที่ทั้งสองคนขึ้นมาเป็นห้าง เขาก็เห็นว่าภายในห้าง ตรงสวนน้ำกำลังมีการก่อสร้างอยู่ โจนึกว่าสวนน้ำจะถูกปิดไปด้วย แต่ที่ไหนได้นะคะ ในห้างแห่งนี้กำลังมีการก่อสร้างอยู่เอง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสวนน้ำแต่อย่างใดทำให้เขาโล่งใจเป็นอย่างมากนะคะ หลังจากนั้นทั้งโจและทิวลี่ได้ลงเล่นน้ำที่สวนน้ำนี้ วิวข้างหน้าก็เป็นตึกสวยงามเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ดูแล้วทั้งสองคนก็แฮปปี้กับการมาเที่ยวสวนน้ำในตอนนี้จริง ๆ ทั้งสองคนก็ยิ้มไม่หุบเลยทีเดียว และหลังจากเล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะ ทั้งสองคนก็มีแผนที่จะไปเดินเที่ยวตลาดกลางคืนแห่งหนึ่ง ด้วยการนั่งรถ Grab ไปนะคะ แต่ตอนที่อยู่ในรถ Grab โจก็ได้บอกอีกนะคะว่า แผนการไปเที่ยวตลาดกลางคืนของพวกเขาทั้งสองคนนี้ก็ล่มอีกแล้ว เพราะตอนนี้มีฝนตกทำให้เราไม่สามารถไปเที่ยวตลาดกลางคืนได้ เราก็ผิดหวังจริง ๆ เพราะตลาดแห่งนี้ต้องขับรถไป ใช้เวลาเกือบ 40 นาทีเลยทีเดียว ไปแล้วฝนก็ตกตลอดทางอีกด้วย มันก็น่าผิดหวังจริง ๆ เลย และตอนที่อยู่บนสถานีรถไฟฟ้า BTS แล้วนะคะ โจก็ได้มาบอกอีกนะคะว่า ตอนที่เขานั่งอยู่บนรถ Grab นั้น รถ Grab ได้ขับมาถึงสถานีรถไฟฟ้าพอดี แต่คนขับก็ไม่ยอมหยุดแต่อย่างใด และไม่พูดภาษาอังกฤษเลย เขาจึงได้พูดออกไปว่า หยุดหยุดถึงสถานีแล้ว และให้รถจอด พวกเขาก็ได้ออกมาจากรถ แล้วรีบวิ่งเข้ามาในสถานี ด้วยเนื้อตัวที่เปียกฝนอย่างเต็มที่เลยทีเดียว ซึ่งพอเข้ามาในรถไฟฟ้า ทิวลี่ก็ได้บอกว่าตอนนี้ก็รู้สึกหนาวเป็นอย่างมาก จะไม่หนาวได้ยังไงล่ะคะ ก็เล่นวิ่งตากฝนมาสักขนาดนั้น แถมแอร์ในรถไฟฟ้าก็เย็นอีกด้วย และทั้งสองคนก็มาลงมาถึงตลาดแห่งหนึ่ง และได้ไปนั่งทานอาหารนะคะ โดยโจได้บอกนะคะว่า ราคาอาหารที่กรุงเทพนี้ มันจะราคาสูงกว่าที่เชียงใหม่ประมาณ 2 เท่าเลยทีเดียว แต่โดยรวมแล้วราคาอาหารที่ประเทศไทยมันก็ยังถูกอยู่ดี เรื่องราวของพวกเขาสองพ่อลูกชาวอังกฤษที่ได้มาเที่ยวที่กรุงเทพในครั้งนี้ เจอทั้งเรื่องดี เจอทั้งเรื่องที่ผิดหวัง เจอทั้งผู้คนที่เป็นมิตร และคนที่อาจจะเรียกได้ว่าชอบเอาเปรียบนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอยู่บ่อยครั้ง แต่ว่าในทริปนี้นะคะ ก็ได้คนไทยที่คอยช่วยเหลือพวกเขาอย่างเต็มที่ ซึ่งยังทำให้โจรู้สึกประทับใจกับความมีน้ำใจของคนไทยอย่างมากเลยนะคะ เอาละค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะคะ และถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อไม่พลาดรับชมเรื่องราวและความคิดเห็นจากช่องในวิดีโอต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ